อัปเดตแบบบ้าน Comio บ้านดีไซน์ใหม่จากโครงการ SiranyaCOMEY นิคมค่ะ วันนี้จะพามาชมความคืบหน้าของ
ค่ะ
Unit สำหรับแปลงนี้นะคะ
สอง
เราจะตกแต่งเป็นบ้านตัวอย่างที่มาพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวด้านข้างแบบพูลวิลล่าดำเนินการก่อสร้างในส่วนของตัวบ้านเนี่ยก็มีความคืบหน้าไปกว่า
งาน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ปู
พื้นโรงจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือติดตั้งประตูรั้วหน้าบ้านค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงขนาดมีกระจกช่องเปิดเนี่ยที่สามารถเปิดเชื่อมต่อไปยังบริเวณสระว่ายน้ำด้านข้างของเราตรงนี้ได้เลยค่ะ
ใหญ่
บริเวณตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะมีการลงสวนเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะสำหรับแบบบ้านหลังนี้นะคะ จะมีด้วยกัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องนอน สอง ห้องนะคะ ห้องนอน master เนี่ยก็มีขนาดกว้างมากๆ เหมาะแก่การพักผ่อน มีห้องน้ำในตัวนะคะ ก็เหลือติดตั้งสุขภัณฑ์ให้ครบก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของห้องนอนเล็กเนี่ยก็ไม่ได้เล็กนะคะ
ค่ะค่ะ
มีขนาดกว้างแล้วก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ Comio บ้านดีไซน์ใหม่ทันสมัยลงตัว
ค่ะ
สามารถติดต่อเข้าชมได้ที่โครงการ SiranyaCOMEY นิคมได้ทุกวันเลยค่ะ